เย็นๆอย่างนี้ไปรดน้ำผักกันนะคะ เย็นๆอย่างนี้ไปรดน้ำผักกัน นี่คือน้ำหมักชีวภาพ แม่ผอ ส่วนประกอบนั่นเหรอคะก็มี น้ำซาวข้าวเพราะว่านึ่งข้าวหุงข้าวตลอดใช่ไหมคะพอน้ำซาวข้าวประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะพูน น้ำตาลสองช้อนโต๊ะพูน นะคะแล้วก็ ซีอิ๊ว ในครัว มีซีอิ๊ว มีเอ่อ อะไรอีกนะคะ เออแล้วก็มีนมเปรี้ยวมีซีอิ๊วมีนมเปรี้ยวใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังหลักๆแล้วของแม่ผอก็จะมี เอ่อผงชูรส น้ำตาลเครื่องดื่มชูกำลังซีอิ๊วนะคะแล้วก็นมเปรี้ยว จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่ก็จะทำให้เป็นปุ๋ยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตงอกงามวันนี้เราไปรดน้ำผักกันเขย่าเขย่านิดหน่อยนะคะแล้วก็ อันนี้มันนานหน่อยก็จะมีกลิ่น นะคะ มีกลิ่นดูดู นี่ นี่เห็นไหมคะ อึ๊บปุ๊บ มีกลิ่นนิดหน่อย นี่ค่ะแล้วก็จะไปรดน้ำผักกันนะคะวันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าทำไว้เลยที่บ้าน เอ่อจะได้ปลอดจากสารเคมี พอเรากินกับข้าวที่บ้านก็มีความรู้สึกว่ามันปลอดสารเคมีใช่ไหมคะก็จะกินได้เยอะแต่เราไปข้างนอกเราก็เราก็ไม่รู้ว่าสารเคมีจะเยอะขนาดไหน ก็ให้อยู่บ้านนี่ปลอดสารเคมีปลอดภัย แล้วก็ อบอุ่นใจให้ได้กว่าข้างนอกค่ะ